หรือยังครับ พร้อมแล้วเนาะ ถ้าพร้อมแล้วก็นะครับขยับขยายถอยออกมาก่อน วันนี้นะครับทุกอย่างพร้อมก็ต้องขอนะครับ กราบอาราธนานิมนต์ท่านเจ้าพระมหาจันทร์จักรวัลโลได้เมตตาจุดชนวนน้อมเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนขึ้นกำนะครับ
พ่อคนนี้นั้นมีแต่ให้ ลูกคนไหนที่จะให้พ่อ อยากได้อะไร ให้เพียงพอ ให้ลูกสบายทั้งหญิงชายที่รอ พ่อคนนี้ละหนอ ขอให้ลูกอยู่ดี พ่อคนนี้นั้นมีแต่ให้ ลูกคนไหนเห็นใจ กันนี่ พ่อเหนื่อยทั้งกายหวังให้ลูกอยู่ดี พ่อป่วยล้มไปเพราะว่าใจพ่อเหนื่อยเต็มที เหนื่อยมาตั้งหลายปี ปีนี้แทบจะสิ้นสูญ ดี ที่มีหมอเทวา ดีนักหนาที่พ่อมี บุญ พ่อป่วยหายไว ได้แรงใจลูกๆมาหนุน เหมือน บุญ คุ้มครองและช่วยป้องกัน พ่อคนนี้นั้นมีแต่ให้ ลูกจำไว้อย่าไปห้ำหัน รักพ่ออย่างไรแล้วทำไมทะเลาะกัน บ้านอยู่วุ่นวายแล้วมันได้อะไรกัน ก่อนพ่อจะขึ้นสวรรค์ รักกันรักกันได้ไหม ดี ที่มีหมอเทวา ดีนักหนาที่พ่อมีบุญ พ่อป่วยหายไว